กิน อ๋อ Det är ägg som vi äter.
ถ่ายรูปเหรอเอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นไปไหมอ่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอนะจ๊ะ
เอาได้ได้ได้ เดี๋ยวมันจะมือบังอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอ้นี่แถม
ขอบคุณค่ะ
กินรสจัดไหมกินเผ็ดกินอะไรไหม
กินรสจัดจ้ะ
แมงดานี่กินแมงดานี่คนต้องทำเป็นจริงๆ
นะ
คนต้องทำเป็นจริงๆแมงดา เพราะว่าแต่ก่อนนะอยู่สตูลไงบ้านอยู่สตูล น้าขายแมงดา
น้องชิมนะ
เออ แม่
รสเจี๊ยบกินได้ไหมอ่ะ
หากินยากครับ
จ้า
หากินยากพูดจริงๆแมงดา
นั่นน่ะสิ
ไปดูตลาด
จันทร์กับศุกร์อยู่ไดมอนด์ขายอยู่ไดมอนด์วันจันทร์วันศุกร์วันพฤหัส
กระดูกหมูไม่เปื่อย
ไม่เปื่อย
ไม่เปื่อยไม่ป่วย
แล้วจะเคี้ยวออกยังไง
ปลาทูก็เนื้อแห้ง
ครั้งแรกกับการกินยำไข่แมงดาเนาะ อืม อร่อยไหมล่ะ อืม พูดบอกกันเลยเหรอ
น้องพลอยข้างไหม
เอานะ
ถามว่ารสชาติยังไงบอก ก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย อืม
ก็เปรี้ยวไป มัน
อืม อืม เปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยดีจ้ะ